ค่ะวันนี้เราอยู่กับแอมมี่นะคะที่ Ford Auto Gallery นะคะ วันนี้เราพามาดูชุดแต่งของเจ้า Y คันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถยนต์รุ่น Wildtrak นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก สี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็น สี่คูณสอง เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ วันนี้ไม่ได้มารีวิวสเปคเนาะแต่พามาชมความหล่อของเจ้าชุดแต่ง Y นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าอันนี้เป็นกระจังหน้าแบบสามมิตินะคะ ไม่ได้เป็นแบบครอบเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ติดตั้งในส่วนของไฟสามดวงไปให้นะคะอ่ะมาส่วนของด้านข้างนะคะ เราเสริมนี่ค่ะ ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นในส่วนของครอบไฟหน้าสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รับกับเจ้าชุด Y นะคะสำหรับรถ Wildtrak คันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เราก็นี่เลยจับด้านนี้นะคะ ด้านล่างของชุด Y เป็นสีเงินนะคะ แต่จริงๆแล้วลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีดำได้นะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของทางด้านของลูกค้าเนาะอ่ะมาดูที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็มากับซุ้มล้อนะคะ ที่แบบโปร่งไม่มีหมุดนะคะ เพื่อให้เสริมให้ด้านหน้ามิติรถเนี่ยมีความบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูในส่วน ของแม็กยางนะคะสำหรับแม็กนะคะจะเป็นแม็กของเดนโซนะคะ มาพร้อมกับยางนะคะ All Terrain เอ ทู สาม นะคะของ Monster เลยนะคะ สเปคเนี่ยจะอยู่ที่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะสำหรับแม็กและยางลายนี้นะคะ ไม่ต้องยก สอง นิ้วนะคะ สามารถใส่ได้เลยไม่ติดซุ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ เราใส่ในส่วนของของเบ้ามือจับให้นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีในส่วนของกุญแจคีเรตมาแล้วนะคะอ่ะมาดูรอบคันนะคะสำหรับคันนี้ไม่ได้ติดตั้งกันสาดนะคะ เพราะว่าอ่าหนึ่งเลยลูกค้าไม่อยากได้ยินเสียงลมเนาะเวลาขับตั้งแต่ แปดสิบถึงร้อยอาจจะได้ยินเสียงลมปะทะเข้าในตัวรถเนาะ สำหรับด้านข้างของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับนี่ค่ะที่ครอบฝาถังน้ำมันนะคะกันรอยนะจ๊ะอ่ะมาดูมิติรอบคันนะสำหรับเอ่อ Wildtrak นะคะ สี่คูณสอง ด้านหลังก็จะเป็นโลโก้นะคะ สีดำด้านตัวอักษรอะคริลิกนูนนะคะมาให้นะคะสำหรับ ฝาท้ายเนี่ยแน่นอนค่ะ ของ Wildtrak เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กหรือเปล่าอย่างเรา <laughs> ก็สามารถที่จะใช้งานได้แค่มือเดียวนะคะอ่ะเพิ่มความสะดวกสบายมาที่กล้องมองหลังนะคะ จะอยู่ที่โลโก้ Ford นี่เองนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ Ford นะคะทุกรุ่นนะคะ ก็สามารถติดต่อแอมมาได้นะคะที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ชุดแต่งเนี่ยเราก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะหลายแบบก็ทักมาคุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอมพาชมแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ